สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้เป็น อี พี พิเศษที่มีหัวข้อว่าสารพันปัญหาครับ ซึ่งจะมาช่วยแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในการเข้าเรียนออนไลน์ที่ใช้ระบบ Classroom เป็นหลักนะครับ อย่างที่เราก็ทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการปรับตัวในการเรียนออนไลน์ โดยเฉพาะนักเรียนใหม่ที่ไม่เคยได้สัมผัสรสชาติการเรียนรู้ในรูปแบบนี้นะครับ จึงจะต้องมีกันบ้างที่จะเกิดปัญหาที่ไม่คาดฝันขึ้นมานะครับ บางปัญหาก็เป็นกับเฉพาะบางคน และบางปัญหาก็เป็นกับเฉพาะบางเครื่อง ซึ่งในวันนี้เราจะมาขยี้ปัญหาในการใช้งาน Google Classroom ที่พบกันบ่อยเหลือเกินบนมือถือนะครับ จะมีอะไรบ้างที่ตรงกับปัญหาในใจคุณ เรามาดูกันครับ หนึ่ง เข้า Classroom แล้ว ระบบแจ้งเตือนนโยบายอุปกรณ์ เคสนี้นะครับรักษาได้ไม่ยาก ถ้าจะอ่านดีๆ ก็จะเห็นได้ว่าเขาบอกให้เราตั้งรหัสผ่านในอุปกรณ์นี้ นั่นก็หมายถึงมือถือเรานั่นแหละครับ ดังนั้นให้นักเรียนเข้าไปตั้งค่ารหัสผ่านในมือถือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาสวมรอย หรือแอบใช้งานมือถือของเราตอนที่เราไม่อยู่นั่นเองครับ สอง เข้า Classroom แล้วหน้าโล่งๆไม่มีอะไร อาการแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นในช่วงแรกก็อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่มีคุณครูท่านใดเชิญเราเข้าไปในห้องเรียนนั่นเองครับ แต่ถ้าเปิดการเรียนการสอนมาแล้วสักระยะ และคุณครูก็แจ้งแล้วว่ามีการสอนใน Classroom แต่ยังขึ้นหน้าจอแบบนี้อยู่ นั่นหมายความว่าบัญชีนักเรียนที่เราใช้อยู่ อาจจะมีปัญหาในการเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของ Google ก็เป็นได้นะครับ สาม เข้า Classroom ไม่ได้ แม้จะเปลี่ยน Account แล้วก็ตาม อันนี้ชัดเจนนะครับ เป็นกรณีที่บัญชีของนักเรียนนั้น ไม่สามารถ sync ข้อมูลจากมือถือไปหาเซิร์ฟเวอร์ของ Google ได้นั่นเองครับ วิธีแก้ก็คือเราจะต้องรีเซ็ตการเชื่อมต่อบัญชีนักเรียน บนมือถือของเราใหม่อีกครั้งครับ และจากที่กล่าวมาเราจะแก้ปัญหาด้วยการ sync บัญชี Google วิธีนี้เราจะใช้เพื่อแก้ปัญหาที่มาจากการ sync ข้อมูลผิดพลาดที่เกิดขึ้น อย่างในข้อ สอง ข้อ สาม หรืออะไรก็ตามที่มักจะเกิดขึ้นตอนเข้า Classroom ในมือถือไม่ได้นั่นแหละครับ โดยเราจะใช้วิธีการ resync ข้อมูลนั่นเอง เริ่มต้นให้เราไปที่การตั้งค่าของมือถือก่อนนะครับ จากนั้นเลื่อนเมนูลงมา ให้มองหาในส่วนของการตั้งค่าบัญชีและ sync มือถือบางรุ่นอาจใช้คำที่ต่างออกไป ให้เราเน้นในเรื่องของการตั้งค่าบัญชีครับ จากนั้นให้เราเลือกบัญชีประเภท Google แล้วมองหาบัญชีที่ทางโรงเรียนเราให้ไป หรือบัญชีที่มีปัญหาในการซิงค์ข้อมูลนั่นแหละครับ ส่วนมากจะมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนว่าข้อผิดพลาดในการซิงค์ตามรูปนี้เลยนะครับ ให้เราเลือกบัญชีที่ต้องการแก้ไขครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่ สอง วิธีด้วยกัน ก็คือเลือกซิงค์ใหม่เดี๋ยวนี้ หรือจะนำบัญชีออก ให้เรากดซิงค์ใหม่เดี๋ยวนี้ ระบบจะทำการรีซิงค์อีกครั้ง เพื่อเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ แต่บางเครื่องหากใช้วิธีนี้แล้วยังไม่ได้ผล ให้เราใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือนำบัญชีออกครับ แล้วค่อยเพิ่มบัญชีนักเรียนเข้าไปใหม่ ซึ่งวิธีนี้จะชัวร์กว่าครับ หลังจากเราลบบัญชีไปแล้ว ให้เราย้อนกลับไปที่หน้าบัญชีและซิงค์อีกครั้งครับ จากนั้นเลือกเพิ่มบัญชี ซึ่งมักจะอยู่ด้านล่างๆเสมอเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว ระบบจะถามว่าเราต้องการจะเพิ่มบัญชีประเภทไหน ให้เราเลือกแบบ Google ครับ จากนั้นให้เราลงชื่อเข้าใช้โดยอีเมลนักเรียนที่โรงเรียนแจกให้ จากนั้นกดปุ่มยอมรับและรอสักครู่ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถใช้งานได้แล้วครับ โดยลองเข้าไปที่ Google Classroom ได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วก็ลองตรวจสอบกันดูนะครับว่าตอนนี้มีเนื้อหาการเรียนอะไรบ้าง มีงานเข้ามาหรือยัง เราจะได้รีบเคลียร์เพื่อไม่ให้งานค้างคากันนะครับ ขอแถมอีกนิดนะครับ นอกเหนือจาก Google Classroom แล้วก็จะมี Google Form ด้วย ซึ่งในกรณีที่เราเข้าไปทำแบบสอบถาม หรือแบบฝึกหัดด้วย Google Form และปรากฏว่า
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่า
ครับ คุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึง ลักษณะอาการแบบนี้เป็นเพราะว่าแบบทดสอบของเรานั้นจะไม่ยอมให้คนที่ไม่ได้ใช้อีเมลในโรงเรียนเข้ามาใช้งานได้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาสวมรอย หรือสร้างความสับสนในชั้นเรียนของเราได้ แล้วที่อาการเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าจะมีสาเหตุมาจากในขณะที่เราเข้าไปทำแบบทดสอบด้วย Google Form จังหวะนั้นบังเอิญว่าเว็บเบราว์เซอร์ที่เราเปิดฟอร์มขึ้นมานั้น ยังคง sync ข้อมูล หรือเชื่อมต่อกับบัญชีอื่น ที่ไม่ใช่บัญชีของโรงเรียนครับ วิธีการแก้ไขเราจะต้องไปเปลี่ยนบัญชีที่อยู่ในเว็บเบราว์เซอร์นั้นๆ ให้เป็นบัญชีของนักเรียนก่อนนะครับ โดยการคลิกไปที่มุมขวาบน ตรงปุ่มจุดสามจุด แล้วเลือกไปที่การตั้งค่า จากนั้นให้เลือกไปที่รูปบัญชีที่ปรากฏขึ้นด้านบนนี้ครับ แล้วให้เราเลือกที่จะออกจากระบบและปิดการ sync จากนั้นเลือกคำว่าต่อไป พอมาหน้านี้ให้เรากดที่ปุ่มเลือกบัญชีครับ แล้วเลือกบัญชีของนักเรียนที่ลงท้ายด้วย แอท สีคิ้ว ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ แต่ถ้าไม่มีอีเมลนักเรียนปรากฏขึ้น ให้เราเลือกเพิ่มบัญชีลงในอุปกรณ์แล้วล็อกอินตามปกตินะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่คำว่าได้สิตกลง พอทำการ sync ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เราย้อนกลับไปที่หน้า Google Form ที่เราเข้าไม่ได้เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นลอง refresh หน้าจออีกที ก็จะสามารถเข้าใช้งานได้ตามปกติครับ อ้อ เตือนกันอีกหน่อยนะครับ บัญชีที่ทางโรงเรียนให้ไปนั้น จะไม่สามารถเชื่อมต่อกับ Google Play ได้ ฉะนั้นถ้านักเรียนอยากจะเล่นเกม อย่าลืมสลับบัญชีจากโรงเรียนของตัวเอง ไปเป็นบัญชีส่วนตัวด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการแก้ปัญหาการเข้าใช้งาน Google Classroom บนมือถือ เท่าที่ทางทีมงาน ไอ ซี ที ได้เจอมาเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อบัญชีที่ผิดพลาดจากมือถือครับ ยังไงก็ลองใช้วิธีการลบบัญชีออกจากระบบมือถือก่อน ค่อยเข้าไปเพิ่มบัญชีนักเรียนใหม่อีกครั้ง ถ้าทำตามไม่ทันลองวนกลับไปดูคลิปอีกหลาย ๆ ครั้งนะครับ ค่อยๆทำทีละสเต็ป รับรองว่าไม่ยากเกินไปแน่นอนครับ ส่วนถ้ามีปัญหาอื่น ๆ ที่ใช้วิธีการนี้แล้วไม่ได้ผล ก็ฝากคำถามกับครูที่ปรึกษา หรือครู ไอ ซี ที เอาไว้ก็ได้นะครับ แต่วิธีการแจ้งปัญหานี้ขอให้ทุกคนช่วยชี้แจงรายละเอียดให้ชัดเจนด้วยนะครับ เช่น อัดคลิปหน้าจอ หรือแคปภาพหน้าจอที่กำลังมีปัญหามาให้ดูประกอบด้วยจะดีมากครับ และที่สำคัญเครื่องมือหรือมือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ ก็จะมีประสิทธิภาพที่ไม่เท่ากันครับ บางเครื่องมีพื้นที่น้อย ความจำน้อย แรมต่ำ ก็อาจทำให้การลงแอป Google Classroom ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง มีอาการค้างบ้าง เราจึงต้องดูเป็นเคส by เคสไปนะครับ สุดท้ายนี้หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ